สวัสดีครับนะนะ อุ้ย เอาโดนเลยเหรอวะ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light.
โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet.
ชุด ช็อตใหญ่เลย
Another cup of coffee and me, that's what I need.
ตัว อะไรวะ
My eyes puffy, I can't see.
นี่ ไงตัวอะไรวะ
I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication.
เป็นไซส์แบบ ไล่ๆกันหมด เลยครับ
I think I need to figure out the segregation.
เอา
I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated.
ก็คิดว่ากดเปิดกล้องครับ
Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's hated.
เปลี่ยนลงปุ๊บ โดน ปั๊บ จากเวแตงกวาสองจุดสองครับ
I feel hated, I feel hatred.
โอ้
I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams when my life is devastated.
สวัสดีครับนะนะ อุ้ย
Feel so weak,
อุ้ย เอาโดนเลยเหรอวะ เฮ้ยโดนเลยเว้ย เพิ่งเปิดกล้องครับเนี่ย เฮ้ยโดนเลยเว้ย เออ หมานว่ะ หมานเฉย ดูดิ โอ้ ไซส์ใช้ได้ครับนี่ตัวนี้ แหม ใช้ได้เลยครับ สวยๆเลยตัวนี้ สวัสดีครับนะนะ อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้นะครับ วันนี้ก็ พามาออกตกหมึกชายฝั่ง เช่นเดิมครับผม ก็มาถึงก็ได้ตัวเลย เป็นอย่างนี้ประจำนะครับ มาถึงช่วงแรกๆ ชอบโดนตัวครับ พอพักหลังๆก็ผมก็จะเงียบแล้ว อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ติดหินเหรอ ติดหิน โอ้โห งามแล้ว หลุดไหม หลุดครับ หลุด หินล่อแล้ว บรรยากาศวันนี้ก็ ลมตึงๆเลยครับ ลงลมตึงๆมีคลื่นด้วยครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีตัวนะครับ อยากแบบโดนแบบไซส์แบบบิ๊กๆนะครับ ช่วงนี้เห็นว่าหมึกชายฝั่ง ตัวแบบบิ๊กๆก็ เข้าหลายพื้นที่แล้วครับ สอง สองจุดห้าแฟนครับ นี่ มาแล้วครับ ดีนะเปิดกล้องทันครับ แฟนครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ อื้อหือ ดู สวยๆเลย ตอนนี้ก็ได้ไปสองตัวก็ ไวมากเลยครับ เกือบเปิดกล้องไม่ทันครับ พอดี ปิดกล้องอยู่ตอนนั้น เดี๋ยวลองมาหาหมึกหอมชายฝั่งตัวที่สามครับ ตัวที่สามนี่หวังว่าผมจะโดนแบบไซส์แบบ สักฝ่ามือครับ บิ๊กๆหน่อย ดูลมดิครับ อื้อหือ แรงจริง เหมือนลมจะแรงขึ้นครับนะนะ ลมขนาดนี้ผมยังพอตกได้ครับ แต่ว่าถ้าแบบ ถ้าลมแรงจัดๆเนี่ยผมก็ ตกไม่ได้แล้วครับ โยไปติดหินหมดครับ หมายที่ผมตกนี่ข้างหน้านี้ก็จะเป็น พวก หินกรวดแล้วก็เป็นพวกหินก้อนแบบใหญ่ๆครับ อือหือปลาอะไรโดดวะ มาแล้วครับตัวที่สาม ตัวที่สามก็ยังเป็น ผลงานของแฟนเหมือนเดิมครับ อื้อหือ ไซส์สวยๆเลย เป็นไซส์แบบไล่ๆกันหมดเลยครับ สามตัวนี้ครับดูดิ ไล่ๆกันหมดเลย ตัวก็ กำลังดีครับ ดู อือหือ ไปเดี๋ยวผมไป หาแต้มต่อไปดีกว่าครับ โหจับแน่นซะด้วยนะไม่อยากจะออก เอา ก็คิดว่ากดเปิดกล้องครับ ไม่ได้เปิดซะอีก ไม่ได้เห็นตอนโดนเลย กินไกลมากเลยครับตัวนี้ ก็ สุดระยะคันที่ผมตีได้ครับผมใช้คันเป็นอีเมอร์ใช่ไหมครับ ก็สุดระยะเลยครับ ตีไปก็ เจิกหนึ่งทีครับเจิกทีสองก็ โดนเลยตัวที่สี่ ไล่เลี่ยกันเลยครับ ไล่เลี่ยกับสามตัวแรกเลยครับ อืม มีคลื่นมีลมนี่ หมึกก็จับอีกฮะ บางทีผมมานะครับ แบบน้ำแบบอย่างสวยเลยครับน้ำนิ่งมากครับน้ำใสแบบ คิดว่าวันนี้แบบต้องโดนครับ ไม่โดนครับงงเหมือนกัน งงกับมัน ดูอย่างวันนี้นะครับผมก็ ว่าจะมาตกแบบ เล่นๆครับ เซียนครับก็ไม่คิดว่าจะมีแบบว่า มีผลงานอะไรหรอกครับเพราะว่า ลมมันแรงครับคลื่นมันก็แบบกระทบฝั่ง แรงอยู่พอสมควรครับ หวดไปสี่ตัวแล้วครับ แป๊บเดียวเองครับโอ้โหหมานนะครับ หมานเกิน เฮ้ยเหมือนมีหมึกตามครับ ตะกี้เหมือนมีหมึกตามครับ ข้างหน้านี้เลยครับ จะถึงผมอยู่แล้ว มีหมึกเฉยเลย นี่นี่ นี่มาแล้วนี่ โหจับสองหนวด ตอนแรกมายิงหนึ่งทีครับ แต่เหมือนแบบไม่ติดครับ ดูดิ ไซส์แบบไล่เลี่ยกันหมดเลยครับ โอ้หมานเฉยครับวันนี้ กี่ตัวแล้วเนี่ย ห้าแต้มครับ ดูดิ ไซส์ไล่กันหมดเลย เออ ดีเว้ย ไปครับ ลุยต่อเลย เฮ้ย โดนเว้ย โอ้ย สู้ดี สู้ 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 โอ้ย จะหลุดไหมเนี่ย อือหือ โอ้ย อันนี้ อันนี้ตัวแบบ ก็ไม่ได้ว่าจะเล็กมากนะครับ แต่มันจับโย สองจุดห้า เนี่ย โอ้โห ยอมใจกับมันจริงๆครับตัวนี้ นี่ จับ สองจุดห้า แฟนครับ อีกแต้มแล้วเนาะ หกแต้มแล้วครับ หกแต้มนี่ถือว่า ไวพอสมควรครับ เดี๋ยวถ้าไม้นี้หมึกไม่กินผมก็เดี๋ยวจะ ลองเปลี่ยน โยดูบ้างครับ เป็นสีอื่นครับ จะลองเปลี่ยน สีอื่นตกดูบ้างครับ ผมจะลดขนาด มาหน่อยครับ รอบนี้จะใช้เป็นเบอร์ สองจุดสอง ครับ นี่ครับ สองจุดสอง แจ็คเวย์สีเขียวครับ ตัวหมานผมเลย แต่ก็ขาดไปเยอะครับ โอ้โห ตัวหมานที่ไรขาดทุกทีครับ เอาออกยากพี่ หมายที่ผมตกนี่มันจะเป็น หินซะส่วนใหญ่ โอกาสที่ โยจะติดหินก็ สูงครับ ของใหม่เลย ผมจะ สวมตะกั่วไปด้วยครับ กันปิวครับ คลื่นคลื่นลมขนาดนี้ครับ เดี๋ยวโยเพียวๆน่าจะปิว มา ลุยเลยดีกว่า เฮ้ย โดนเลย อือหือ นี่ครับ เปลี่ยนลงปุ๊บโดนปั๊บ จากเวแตงกวา สองจุดสอง ครับ โห หมานจริงๆเลยครับคลิปนี้ ตกยังไงก็กินครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะ นี่ไงตัวอะไรวะ โอ้ทำไมมันแบบ มันแบบมายิงหนวดแรงมากเลยครับตัวนี้ โอ้โหห้าวจริงๆเลยเราอ้าวหนวดไม่ครบครับ หนวดหายครับ นี่เพิ่งแกะกล่องนะครับซัดไปสองตัวแล้วครับ แจ็คเวแตงกวาอีกแล้ว ยิงหนวดได้แรงมากเลยครับ ผมก็คิดว่าปลาแบบปลาโฉบด้วยซ้ำครับ นี่นี่ มันกินนิ่มๆครับตอนนี้ แหม ตัวเล็กขนาดนี้มันยังแบบ มันมาตอดแรงครับ เขาเรียกว่าอะไรยิงหนวดเหรอครับ ยิงแรงอยู่ครับตัวนี้ ก็ยังได้อยู่เรื่อยๆเลยครับเนี่ย กินดีนะครับวันนี้ นานๆทีมาออกหมายแบบ เจอแบบจังหวะแบบหมึกเข้าแบบนี้ครับ อื้อหือ นี่โอ้โห แบบ ตอดแบบยิกๆเลยครับ ตอดเป็นลูกปลาเลยครับ ดูดูโอ้โห แต่กวยแตงกวาครับ ชั่วโมงนี้สีนี้หมานครับสำหรับผมครับ หมานเลยอ่ะ มีผลงานเพราะ สีแตงกวานี่ก็ เยอะเลยครับ รู้สึกว่าหมึก จับช่วงพักหลังนี่มันมัน มันเหมือนมันมันดุหรือไงครับมันแบบยิงแบบตึ๊ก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 เลยอะ อาการเหมือนแบบเราไปตกปลาครับ ตึ๊ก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 ที่ปลายคันเบ็ดอะครับ อย่างนั้นเลยอะ นี่นี่ ตึกตักตึกตักหลายทีแล้ว ไซส์ได้ไล่กันหมดครับ หมานจริงๆครับคลิปนี้ครับทุกคนครับ น่าจะมีหลัก หลักสิบแล้วมั้งครับเนี่ย จำไม่ได้แล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ตัวนี้เหมือนจะไซส์สวยเลยอะ โอ้สวยหน่อย แตงกวาแจ็คเวย์ครับโอ้โห ไซส์สวยแล้วตัวนี้ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ใช้ได้ครับใช้ได้ แตงกวาแจ็คเวย์ครับโอ้โหกินเต็มๆเลยดู แจ่มจริงๆ หืม แจ็คเวย์เอาอีกแล้ว นี่ครับ อ๋ออ๋อ ฟุดฟัดฟุดฟัดใหญ่เลยครับ คลื่นลมอย่างนี้แบบไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมี คนมาจับครับ โดนอะไรวะเนี่ย โอ้โหเข้าหินมั้งเนี่ย เรียบร้อยเลย ตัวเก่งเข้าหินอีกแล้วครับ เออ เพิ่งแกะกล่องเองครับ ขาดเลย แตงกวาแจ็คเวย์ผมไปแล้ว ผ่านอีกแล้ว นี่แหละครับหมาย หมายที่ผมมาตกครับมันจะมันจะมีหินนะครับ ผมว่า หมึกมันจะอยู่แถวหน้าหินเยอะดีนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับเท่าที่ผมแบบไปตกมาก็หลายที่นะครับ ผมว่า แถวหน้าหินนะครับ มันจะมีพวก หมึกหอมครับ นอนอยู่ครับแล้วถ้าเราตีผ่านมัน เราก็จะโดนตัวโอ้ยขาดไปเลย หลังจากขาดไปผมก็ ต่อกิฟใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมลุยแล้วครับ เดี๋ยวผมอาจจะตกต่อ อีกสักพักครับผมก็คงต้อง ขอตัวแล้วครับ ขาดไปก็เสียดายเลยครับโอ้โห เพิ่ง แกะ ถ่ายคลิปตะกี้นี่เอง แต่ไม่เป็นไรครับตกหมึกก็อย่างนี้นะครับมันจะมี เปอร์เซ็นต์ที่ โยจะติดหินโยจะโยจะขาดนะครับ ห้าสิบห้าสิบครับ เดี๋ยวจบไม้นี้เดี๋ยวผมพาไปดู ผลงานวันนี้ครับ ว่า ได้ไปกี่ตัวนะครับ แต่ตกสนุกมากเลยครับวันนี้ โดนแบบต่อเนื่องเลยครับ ถึงทิ้งช่วงก็ ไม่นานครับ ถ้าใช้เวลาตกประมาณสัก ชั่วโมงได้ไหมครับ หรืออาจจะไม่ถึงครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูผลงานครับ นี่ครับสำหรับ ผลงานวันนี้ครับ ได้ไป สิบ สามแต้มครับ
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah.
โอ้โห โคตรหมานเลย
What am I doing? Did I do it right?
ดวงดีจัดเลยครับ
Yeah.
วันนี้
All these thoughts keep me up at night, yeah. Can't think straight, need the light, I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet.
ปลาหมึกก็ยังไซส์สวยอยู่ครับ แต่วันนี้ยัง แบบ ไม่ได้แบบหมึกแบบไซส์แบบ
Another cup of coffee and me, that's what I need.
บิ๊กๆนะครับ
My eyes Puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep.
เอาไว้คลิปคลิปหน้านี่ เดี๋ยวผม จะมาหา
Ay, I think I need to be on something medication.
หมึก ไซส์ big ๆมาโชว์
I think I need to figure out the segregation.
นานานะครับ
I think I needed just a better education to understand the world that's so complicated.
ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะ ครับ
Intoxicated, every night faded. Just so I can sleep thinking that it's hated. I feel hated, I feel hatred.
ก็ สำหรับคลิปคลิป
I'm lost deep in my mind that I created.
นี้ก็ สนุกมากเลยครับ
I have dreams when my life is devastated.
ก็ผลงานก็จะประมาณ
Feel so real that I wake up shaking.
นี้
You think it's me, cause this life is no haven. Not your head, if you get what I'm saying.
คลิปนี้ก็ คงต้องขอ
All these thoughts keep me up at night, yeah.
ตัวไปแล้วครับ
What am I doing? Did I do it right?
สำหรับคลิปนี้ก็สนุก
Yeah.
มากเลยครับ
All these thoughts keep me up at night,
โอ้โหมันมือครับ
yeah. I can't think straight, need the light, yo.
แต่ก็ยังไม่เจอไซส์บอสนะครับ ผมก็ยังตามหา ไซส์บอสชายฝั่งต่อไปครับ
All these thoughts keep me up at night,
อยากโดนหมึกหอม
yeah. What am I doing? Did I do it right?
ชายฝั่ง
Yeah.
ไซส์โล ครับ
All these thoughts keep me up at night,
ก็เดี๋ยวก็ตามหาต่อไปครับ
yeah. I can't think straight, need the light.
คิดว่าน่าจะเจอครับ
I don't really think I understand this world now.
สำหรับ
Got my head spinning round in a circle.
นานาที่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
Everybody lacks what they need internal,
ถูกใจ ให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้า
so they compensate with everything external.
ไม่งั้นก็ แชร์เลยก็ได้นะครับ
I try to throw shade, no way.
ก็สำหรับใคร ที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้ว
I'm just trying to find the meaning of life, hey.
แวะเข้ามารับชมในคลิปของช่องตก
There's happiness if you try to live the right way.
หมึก หาเพื่อนโม้นะ ครับก็
Forget about what others have and live your life, hey.
ฝากกด ติดตามไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่ พลาดคลิปใหม่ๆ
Be aware of who you are, what you're good at.
ที่ ผมได้ทำครับ
Take a step forward, see where your foot's at.
ก็จะเป็นการตกหมึก
Stand tall, stand proud, talk loud.
ชายฝั่งครับ เน้นชายฝั่ง ส่วนใหญ่เลยครับ
Every word out your mouth has purpose now.
จะ ไม่ค่อยได้ลงเรือครับ
You just gotta get rid of the bad thoughts.
ก็ หากินแบบชายฝั่ง ครับ
Hating others cause you know that they're not a lot.
สำหรับคลิปนี้ผมก็
Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it.
คงจะต้อง ไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ
All these thoughts keep me up at night,
ขอบคุณครับ
yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up.